อ่ะครูน้ำชื่อน้ำเพชรธนอัศวกุลนะคะ เป็นครูสอนโยคะคนท้อง โยคะบำบัด โยคะหัวเราะนะคะ แล้วก็เป็นนักเชิญคลื่นเสียงบำบัดด้วย Crystal Singing Bowl นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนทุกคนทำโยคะภาวนานะคะ แล้วก็นอนฟังคลื่นเสียงบำบัดด้วย Crystal Singing Bowl เนาะ วันนี้มีผู้ช่วยมาสองท่านนะคะ มีพี่น้ำฝนนะคะ เป็นโค้ชนะคะ แล้วก็เป็นวิทยากรมืออาชีพเลยค่ะ <laughs> แล้วก็มีน้องสุนะคะ เป็นอดีตผู้ป่วยมะเร็ง แล้วก็ตอนนี้ทำอาหารเกี่ยวกับสุขภาพขายนะคะ ก็จะมาช่วยดูพวกเราทำกิจกรรมกันนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้ค่ะขออนุญาตนะคะ อธิบายในเรื่องของเอ่อคลื่นเสียงบำบัดก่อนนะคะ ใครเคยฟังครั้งแรกบ้างเอ่ย ยกมือขึ้น โอเค หลายคนเลยนะคะ หลายคนเลยเนาะ คลื่นเสียงบำบัดด้วย Crystal Singing Bowl ค่ะ ก็จะทำหน้าที่สองหลักใหญ่ๆ ก็คือทำหน้าที่ที่เกี่ยวกับตัวของร่างกายของเรานะคะอ่ะปรับจูนเซลล์ภายในร่างกายของเรา เพราะว่าเวลาที่คุณน้ำเคาะและหมุนนะคะ คลื่นของเขาอะค่ะจะไปนะคะ สั่นสะเทือนเซลล์ที่อยู่ภายในร่างกายของเราทำให้เซลล์ภายในร่างกายของเราถูกกระตุ้นให้ทำงาน ทุกๆอย่างในร่างกายของเราถ้ามีการเคลื่อนไหว มีการถูกกระตุ้นให้ทำงานค่ะ มันก็จะทำให้เซลล์เหล่านั้นที่อยู่ภายในร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นอ่ะลองจินตนาการว่าถ้าเราไม่เดินไม่ขยับเขยื้อนร่างกายเลยค่ะ เราก็จะกลายเป็นคนป่วยใช่ไหมคะ ติดเตียงแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าตัวคลื่นเสียงอะค่ะ เขาก็จะส่งแรงสั่นสะเทือนนะคะ ไป ผ่านไม้กระดานที่เดี๋ยวเราจะนอนเนาะ ผ่านไม้กระดานที่เรานอนกันนะคะ ไปสั่นสะเทือนเซลล์ในร่างกาย ช่วยเขย่าเซลล์ปลุกเซลล์ให้ตื่นนะคะ เป็นหลักการง่ายๆ ก็คือปลุกเซลล์ให้ตื่นแล้วทำให้เซลล์ของเราแข็งแรงขึ้นไอ้นั้นทางด้านของเซลล์นะคะ ทีนี้ทางด้านของคลื่นสมองอะค่ะ ก็คือคลื่นเสียงจาก Crystal Singing Bowl ค่ะ จะเป็นคลื่นเสียงที่อยู่ในโทนที่ทำให้เราอะค่ะ เข้าสู่เลเวลของโทนที่ต่ำลงต่ำลงจนสู่ความสงบนะคะ โดยปกติที่เรา นั่งกันตื่นตัวเนี้ยค่ะ คลื่นเสียงของเราจะอยู่ในโหมดของเบต้านะคะ ถ้าวันไหนพอดีวันนี้จะมีหลายท่านที่ถือศีลแปดเนาะอ่ะปกติละค่ะ เราก็จะมีกิจกรรมเป็นโยคะหัวเราะ ซึ่งมันจะใช้เสียงคือมันก็จะผิดศีลนิดนึงเนาะอ่ะอันนั้นมันจะทำให้คลื่นสมองของเราอะค่ะ เข้าสู่โหมดของความสุข คลื่นสมองของเราจะอยู่คลื่นสูงสุด เราเรียกว่าแกมมาค่ะคลื่นสมองที่อยู่ในโหมดของแกมมาจะทำให้เราตื่นรู้หรือเข้าถึงนิพพานได้นะคะ เพราะว่าช่วงที่เราหัวเราะหรือมีความสุขอะค่ะ สมองของเราไม่คิดอะไรเลยนะคะ ไม่คิดอะไรเลยก็จะทำให้เราตื่นรู้แบบง่ายๆ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่า มีท่านใดที่นั่งสมาธิแล้วชอบหลับอะค่ะ เราสามารถใช้การทำอานาปานสติกับโยคะหัวเราะได้นะคะ ก็คือมันจะทำให้เราอะอยู่กับตัวเอง อยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แล้วหัวเราะออกมาแบบไม่มีเงื่อนไขอะค่ะ มันก็ทำให้เราอะค่ะ ตื่นรู้ได้ เป็นคลื่นของการตื่นรู้ถ้าคลื่นสมองของเราอยู่ในโหมดของแกมมานะคะอ่ะทีนี้พอแกมมาเบต้าคือเป็นสภาวะ alertness ก็คือสภาวะตื่นรู้ที่เรากำลังตื่นกันอยู่ แต่ว่าถ้าใครเริ่มง่วงนอนนะคะ สภาวะของเบต้ามันก็จะเริ่มเข้าสู่โหมดของอัลฟาเทตาแล้วก็เดลต้าในที่สุด เดลต้าคือคลื่นสมองของเราจะอยู่ในโหมดของหลับลึกจนไม่ฝันนะคะ ไม่ฝันอ่ะหลับลึกไม่ฝันณจุดนั้นร่างกายจะหลั่ง growth hormone ออกมานะคะ แล้วก่อนของเดลต้าก็คือเทตาคือมันจะเป็นสภาวะที่เราเชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึกค่ะค่ะ จิตใต้สำนึกของเราเนาะ มันก็จะทำให้เราอะค่ะ มีสภาวะอาจจะฝันก็ได้กึ่งหลับกึ่งตื่นแบบนี้ค่ะ ในช่วงของการฟังคลื่นเสียงเนาะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวก่อนฟังคลื่นเสียงเดี๋ยวเรามายืดเหยียดนิดนึง เพราะว่าตะกี้นี้เราอาจจะนั่งออกกำลังกาย เอ้ยไม่ใช่ <laughs> นั่ง นั่งสมาธินานเนาะ อ่ะ ยืดขามาหากันด้านหน้าเลยนะคะ อ่ะ คนที่อยู่นั่งบนเก้าอี้ก็สามารถยืดขาเหยียดออกมาตรงๆได้นะคะ อ่ะ หันเท้าเข้าหากันแบบนี้เนาะ โอเค จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะฝึกในเรื่องของการหายใจก่อนนะ ฝึกเรื่องของการหายใจนะคะ ให้เราค่ะ หายใจเข้าทางรูจมูกนะคะ ให้ลึกและกลั้นไว้สักครู่หนึ่งนะคะ หายใจออกเป่าออกทางปากค่ะ โอเค หายใจเข้าทางรูจมูกค่ะ ให้ลึกและกั้นไว้ให้รู้สึกทรวงอกของเราขยายออกนะคะ หายใจออกค่ะ เป่าออกทางปาก โอเค หายใจเข้าให้ลึกค่ะ หายใจออกเป่าออกทางปากค่ะ โอเค คราวนี้เราจะเคลื่อนไหวร่างกายไปด้วยนะคะอ่ะพยายาม control ขาให้กลับมาตรงกลางชูแขนสองข้างขึ้นค่ะอ่ะคราวนี้บิดไปทางด้านซ้าย เอามือขวาค่ะ วางบนเข่าข้างซ้ายอ่ะมือซ้ายอ้อมไปด้านหลังจับเอวข้างขวาหันหน้าไปทางซ้าย หันหน้าไปทางซ้ายใช่มีสติรู้ซ้ายขวานะคะ โอเคอ่าตอนนี้ยังไม่ยกมือค่ะ มือซ้ายจะอ้อมไปด้านหลังจับเอวก่อน มือซ้ายอ้อมไปด้านหลังจับเอวก่อน ยังไม่ยกมือใช่หันหน้าไปทางข้างซ้ายเนาะ ยังไม่ยกมือค่ะ โอเค คราวนี้ยกแขนข้างซ้ายชูขึ้น ขึ้น เอาไหล่ขวาไปทางเข่าขวา ไหล่ขวาไปทางเข่าขวา เอียงไหล่ขวาไปทางเข่าขวาเพื่อยืดสีข้างด้านซ้าย เอาแขนพุ่งไปด้วยค่ะ ชา หายใจลึกๆ หายใจออกยาวๆ เข้าจมูก หายใจออกเป่า
ปากนะคะ หายใจเข้าจมูก หายใจออกเป่าปาก หายใจเข้าจมูก หายใจออกเป่าปาก หายใจเข้ากลับมาตรงกลางชูแขนสองข้างขึ้น หายใจออกก้มตัวลงมาข้างหน้าค่ะ ยืดตัวลงมายาวๆ ใช่ จนหน้าผากแตะพื้นเลย หายใจเข้า ถือไว้ค่ะ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ายืด หายใจออกมือลง หายใจเข้า และหายใจออก โอเค หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาชูแขนสองข้างขึ้น หายใจออกลดมือลงค่ะ อ่ะ ทีนี้เราคลายขาออก พับเพียบไปข้างใดข้างหนึ่งแล้วลุกขึ้น
เวลานวดเพื่อนนิดนึงนะคะ คนที่อยู่ข้างหลังค่ะ เอามือค่ะ นวดไหล่เพื่อนเบาๆ โอเค นวดเพื่อน เพื่อนเมื่อย เพื่อนเมื่อย หลอกคนนั่งมายืนใช่ไหมคะ ฝั่งนี้ ถ้าไม่ ใกล้ๆก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวล้ม เดี๋ยวล้ม
สบายมากเลยใช่ไหมคะ โอเค อ่า ชูแขนขึ้น อันนี้ค่ะ กับหลังหันค่ะ สลับบ้าง กับหลังหัน อ่า นวดเพื่อนข้างหน้าค่ะ นวดเบาๆนะคะ อย่าให้เพื่อนไหล่หลุด <laughs> นวดนวด <laughs> ต้องสะกิด ต้องสะกิด นวดนวด สบายไหมคะ <laughs> สบาย โอ้ อันนั้นแบบว่าเหมือนเข้าสปาเลย อ่า คราวนี้ค่ะ คราวนี้นวดตัวเองบ้าง เอามือวางข้างลำตัวนะ โอเค ครั้งสุดท้ายหายใจเข้านะคะ หายใจออกเอียงลงทางด้านซ้ายค่ะ แล้วค้างไว้ นับ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกลดมือลงค่ะ อ่ะ แค่นี้นะคะ
ตอนนี้เราอยู่หนึ่งช่วงแขนอยู่แล้วเนาะ หายใจเข้า
แบบนี้นะคะ แค่งอหนึ่งข้างเบาๆแล้วสองข้างขึ้น แล้วชูแขนสองข้างขึ้น อ่า ยืนด้วยขาขวา เอ้ย ยืนด้วยขาอะไรนะ ขาขวา ยกขาซ้ายขึ้นมา อ่า โอเค ได้ไหมคะ ถ้าไม่ได้อยู่แค่นี้พอ ถ้าไม่ได้เท้าล่างอยู่กับพื้นแค่เขย่งปลายเท้า ใช่ เก่งมาก โอเค หายใจเข้าค่ะ หายใจออกเป่าปาก หายใจเข้าลึกๆหายใจออกเป่าปาก หายใจเข้าค่ะ ยิ้มหวานๆแต่ไม่ต้องยิ้มเยอะ เป่าปาก โอเค หุบเข่าค่ะ ลดขาลงนะ อ่าคราวนี้ค่ะ ยืนด้วยขาข้างไหนนะ ข้างซ้าย ยกขาขวาขึ้นมา มีสองเลเวลคือ
ข้างล่าง
เอยแล้วก็ขึ้นมา
หายใจลึกค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าและหายใจออกลงมือลง โอเคอ่ะสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะนั่งลง แยกขาออกจากกันค่ะ มือจับเอวค่ะ ท่านี้เราเคยทำทุกคนผ่านบททดสอบอันนี้มาแล้ว ท่าอะไรรู้ไหมคะ เท้าเอวแล้วทำไงคะ หมุนเอวค่ะ หมุนเอวนะคะอืดหมุนเออท่าไหนก่อนก็ได้ค่ะครูให้นะคะ หมุนไปเรื่อยๆจนจะพอใจของครู แล้วก็หมุนกลับค่ะ โอเค เมื่อยใช่ไหม คืนนี้นอนที่นี่ใช่ไหมคะ อ๋อนอนที่เดิมนอน อ๋อค่ะ ต่อไปค่ะ นอนกันใช่ไหมคะ คืนสองคืนคุณน้ำไปนครนายกไปเขาดาวน์นครนายก ทำพระใช่ไหมคะ อ่า จากนั้นค่ะ ชูแขนสองข้างขึ้นค่ะ แยกขาออกจากกันแล้วลองหลับตานะคะ กางนิ้วมือออกจนหน้ามือตึงค่ะ
คุณยายไปนครนายกด้วยหรือเปล่าคะ
เหมือนเราเอามือสองข้างค่ะโอบอุ้มรักกันจากจักรวาลนะคะ
คุณยายไปนครนายกด้วยหรือเปล่าคะ ไม่ได้ไปเหรอ
จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในห้องนี้เนาะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก ค้างไว้สักครู่หนึ่งก่อน ให้รู้สึกมือของเรามีพลังงานเกิดขึ้นนะคะ เราจะสร้างพลังงาน กางนิ้วมือให้หน้ามือตึงเลยนะคะ ยิ่งหน้ามือตึงพลังงานจะมากระทบที่ฝ่ามือเรา จะรู้สึกเจ็บนะคะ ชานิดนึงเนาะ จากนั้นค่ะ ลืมตาขึ้นนะคะ งอข้อศอกหนึ่งครั้งกดฝ่ามือลงมาด้านล่าง เป่าปากนะคะ หายใจเข้าค่ะ กางแขนหงายฝ่ามือโอบอุ้มพลังงาน ความรักจากจักรวาลขึ้นมา จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนี้ขึ้นมา หายใจออกกดฝ่ามือลงพร้อมกับเป่าปาก งอข้อศอกนะคะ หายใจ เข้าค่ะกางแขนกว้างๆยืดแขนขึ้น ค้างไว้หายใจออกเบาๆ คราวนี้เปลี่ยนมุมแขนนะคะแขนอยู่ด้านข้างหายใจเข้ามาข้างหน้าค่ะ หายใจออกค่ะค่อยๆงอเข่าโดยการดันก้นไปด้านหลังเล็กๆงอนิดเดียวนะคะกดฝ่ามือลงเบาๆหายใจเข้าหลุดแขนไปด้านหลังยกตัวขึ้น หายใจออกค่ะกดฝ่ามือลง หายใจเข้าค่ะวาดแขนไปด้านหลังชูแขนขึ้น หายใจออกยอมเล็กๆเหมือนเราจะฉี่อะค่ะนิดเดียวพอ ยกแขนขึ้นหายใจเข้าถ่ายน้ำหนักไปที่ก้นนะคะไม่เทเข่ามาข้างหน้าหัวเข่าห้ามเลยปลายเท้านะคะกดตรงๆใครงอไม่ได้ก็ยืนตรงๆได้นะคะหายใจเข้า หายใจออกค่ะกดฝ่ามือลง อีกหนึ่งครั้งหายใจเข้าชูแขนขึ้นค่ะ หายใจออกลดมือลงนะคะมาข้างหน้าแบบนี้เนาะจากนั้นหันฝ่ามือเข้าหากันแบบนี้ค่ะมือเราจะมีพลังงานแล้วแล้วเราลอง ปิดและเปิดฝ่ามือค่ะ ปิดและเปิดฝ่ามือสัมผัสพลังงานได้ไหมคะ ปิดและเปิดฝ่ามือเนาะ ปิดและเปิดค่ะ หยิบโอบอุ้มก้อนเมฆมาหาที่หน้าอกค่ะ หายใจออกเป่าออกเหมือนโกยออก มองไปที่มือหายใจเข้าเอามือซ้ายมาที่หน้าอก หายใจออกเปิดฝ่ามือออก หายใจเข้ามือขวามาที่หน้าอกข้างซ้ายเนาะโอบอุ้มก้อนเมฆหายใจออกปล่อยก้อนเมฆออกไป พลิกตัวตามได้หายใจเข้ามือซ้ายมาที่หน้าอกค่ะ หายใจออกเป่าออก เราจะสัมผัสพลังงานนะคะที่ฝ่ามือของเราได้เข้าและออกลองทำด้วยจังหวะลมหายใจของเราเองค่ะ ดูไม่นับเนาะไปเรื่อยๆนะคะให้รู้สึกว่า